กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมนุษย์กันอยู่ด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังเล่น Dead Island กัน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะ co-op ยังไง
น่าจะต้องเล่นไป ถึง safe zone ก่อนหรือเปล่า
ลองดูลองดู เล่นตัวอะไรครับก้าว
เล่นเป็นแม่อะไรวะเออ แม่สาวมาเชเต้
แม่เซ อ๋อแม่เซียนนะ
ใช่ใช่
<laughs> แม่เซียน <laughs> เฮ้ยตัวโลแกนถือกงจักรว่ะกงจักรนาลายไว้นะ เฮ้ยแซมบีแซมบีถือขอนทอ ทอกระดอกเอ้ยเอ้ยอย่าผวนอย่าผวน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
Assholes. Which is fucking ironic, since I'm expected to put my bloody life on the line for them. That's what they pay me for, this pricey hotel here. To be a bodyguard for
โอเคพี่เลือกละเลือกพูม่า สลิมสลือสลิมสลือ อันนี้ first player เลยนะฮะ ใครเขาร้องอะไรอะ กด E ถีบ กด E ถีบโอเคต่อย ต่อยถีบ มีปุ่มอะไรแนะนำพี่ไหม
เออ มันก็น่าจะพื้นฐาน ไม่ค่อยรู้เหมือนกันอะ
โอเค
E ทีฟ F เก็บของอะไรประมาณนี้
อ่า โอเคพี่ลดเสียงก่อน โอเคมา โอเควิ่งวิ่งใช้ตาม stamina ด้วยมีกล่องพยาบาลในห้องน้ำไม่ถีบกล่องพยาบาลทำไมเนี่ย <laughs> เย้ยกระจกไม่มีเงา พี่เดินเล่นห้องน้ำแป๊บนึง ห้องน้ำห้องน้ำมีอะไรให้เดินเล่นนะ เฮ้ยมองพี่เร็วไปหน่อยนึงเปล่าวะไม่เป็นไรหรอกคนดูเขาไม่ปวดหัวหรอก คนดูเขาไม่ปวดหัวเรื่องเกมอ่ะ
ปวดหัวพี่อะ
ใช่รู้อ่ะเขารู้อ่ะอ่ะเปิดประตูละ
เฮ้ย
ทางไหนดี เอ้ย มีศพตรงนี้สองคนมันจะขึ้นมากินพี่เปล่าวะ ไอ้ตรงที่นอนอ่ะ พี่ตาขาวด้วย
พี่ก็ลอง
เฮ้ย เสียงเพลง
อืม
กระเป๋า
Anything worth anything in here?
เฮ้ยกระเป๋ามีตังค์ว่ะเฮ้ยปล้นไหมปล้น ห้องน้ำไม่มีกระจกครับห้องนี้ เอ้ยมีอยู่มีอยู่แต่มันไม่เห็นหน้า <laughs> พี่ค้นบ้านก่อนนะ
มันใช่บ้านเหรอ
เออ โรงแรมใครไม่รู้
อะอะไรเนี่ย
ห้องนี้ห้องนี้เอาห้องนี้ล็อกว่ะไม่ได้เรื่องเลย <laughs> จะเข้าทุกห้องให้ได้เลยว่างั้น แค่เห็นกระเป๋ามีตั้งหลายใบก็ค้นได้แค่สองใบ ถ้าขออได้ตอนไหนบอกพี่ด้วยนะ
นี่น่าจะต้องเล่นไปถึงที่เราวิ่งหนีซอมบี้เนี่ยน่าจะผมน่าจะขอบได้แหละผมเล่นมาถึงแล้ว
โอเค พี่กำลังค้นทุกซอกทุกมุมของตึกใบนี้ <laughs> อย่างใจเย็นๆสุดๆอันนี้คืออะไร
มีแต่ตังค์ให้เก็บ
ไม่นึงพี่ดูอยู่ คือต้องขยับเมาส์เพื่อพังประตูเหรอ
ใช่ใช่ขยับ ขยับแล้วก็หยุดเปล่าวะใช่ไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เปิดไฟเล่นเปิดไฟเล่น ไอ้ไฟมีถ่านหมดปะ
ไม่น่าจะไม่มีนะไม่มีนะรู้สึก
โอเคไม่ใช่เกมผีอะเนาะ
ไม่ใช่อะเนาะไม่ใช่เอาลาดเนาะ
คนทุกซอกจริงๆครับ ปิดประตูด้วย
เอ้า
Let's take a look, shall we?
สนเกินบางทีอ่ะ จะเข้าให้ได้ทุกห้องเลย เฮ้ยว่าแต่บรรยากาศก็หลอนใช้ได้นะ เหี้ย
อะไรอืม
คือเราต้องไปหน้าต่างหรือเราต้องเปิดประตู
ไม่
โอเคพี่ไปหน้าต่าง
เปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> พี่มาก่อน <laughs> ก่อนที่จะพูดนะ อืมเกาะสวยดีนี่โอ้โห เอ้ยมีคนโดดตึกเล่นเฉย เล่นด้วยดิหนุกวะ
โดดไหนลองโดดลงไป
โอเคมันเหมือนเป็นแค่ cutscene อะ
น่าจะได้แล้วเอ้ยทำไมยังไม่ได้อ่ะ
เออเดินติดเลยวะ ที่ไม่ได้เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ออกจากไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ อ๋อโอ้โอ้โอ้
เพส ต้องหาทางไป ลิฟต์นี่เหรอ ลงยังไงอ่ะ
2 hours later.
<laughs> เปิดไงวะ อ๋อ กด F ค้างขอโทษ
โธ่
อ๋อลงไป โอเค ตอนนี้พี่กำลังโดดลิฟต์เล่น
โอเคผมไอ้นี่แล้วผมออกได้แล้ว
เออ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวจังเลย เอ้ยกลัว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 
I can see you through the camera.
เฮ้ยมืดจังครับ
Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I wouldn't move if I were you. Now.
แนว
I love surprises.
ก่อนเราจะไปหาอาวุธเราหาตังค์ก่อน What นี่เป็นความคิดที่ดีนะ แล้วหนึ่งนะพี่ต้องไปตรงไหนวะ <laughs> แบบยังไม่ขึ้นให้กด หล่อนใช้ได้หล่อนใช้ได้
ใช่ เล่นคนเดียวนี่
<coughs> เล่นคนเดียวนี่แบบ
ไม่กล้าออกจาก safe zone ก็มาเดินเล่น
อ่ะแม่ นอนทำไมตรงนี้ครับ อู้ ถีบศพทำไมเนี่ยมือลั่นมือลั่น
It's the infected! Run! Run for the storage room!
เขาบอกให้วิ่งว่ะ ควรเชื่อไหม
Just a bit farther.
น่าจะควรนะ
โอเค
น่าจะควรนะโดนไล่ไม่ใช่หรอ
โดนไล่โดนไล่
เออ เออ
ทำไมคนที่นี่เขาไม่ต้อนรับเราวะ เออ เอ้ยโดนซอมบี้ต่อยหน้าวะ โอเค มีคนเก็บไปรักษา โอเค ได้ ไม้พายละ
All right. This is fucking crazy. On three. One, two, fuck it, three!
โอเค นับเป็น Happy New Year เลยนะ one two three เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนกัดแล้ว กูโดนซัดไปหนึ่งที มีขู่กูอีก เอาเชี่ยอะไรนะ <laughs> มันเดินตกมา ซอมบี้นั่งโง่ครับเอ้ยหูยเกือบ พี่เบิ้มพี่เบิ้มอ่ะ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  ตอนนี้พี่กำลังยืนดูเขาตีกันอยู่
ก็ต้องไปช่วยเขาสิครับ <laughs> ยืนยืนดูได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวทำไมซอมบี้มันยืนมองพี่อะมันไม่กัดพี่อะงงวะ เฮ้ยซอมบี้นอนกระตุกว่ะ นอนกระตุก เฮ้อ ช่วย
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
ไอไซมอนบอกว่าขอบคุณนะแต่ไม่ต้อง What
เอา ว่า
โอเคเรานอกลู่นอกทางไปเยอะละ วิ่งครับวิ่งเอวิ่ง เฮ้ยเดินผ่านไม่ได้มีของ
มันกินเลยอ่ะ
เอามันไม่เก็บอ่ะ
อึกอึก
นี่กล่องอะไรอ่ะ อ๋อไม่
นำนำพี่นำเลย
อันนี้เดินก่อนเดินก่อน นี่ไม้อะไรอะ ไม้ตีหัวเอ้ยไม่ใช่
เลย
<laughs> นี่จะเข้าเรื่องเดียวเลย inventory อันนี้เลเวลอะไรอ๋อใส่ได้แล้วนี่
เราเปลี่ยนอาวุธในมือยังไงอ่ะ
กด U ไงกด U เราไป inventory หรือว่ากด I อะโอเคกด I
อ๋อ กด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 ลูกกิ้งแล้วก็เลือก
เดี๋ยว โอเคกด looking ใช่ไหม เลือกยังไง อ๋อต้องขยับไหมมันขยับได้อะโอ
ลากเมาส์
เคเฟี้ยวเฟี้ยวว่ะ มันกินเลยอ่ะ <laughs> มันไม่เก็บไป อ่ะ
Anything worth anything in here?
พวกกดน้ำน่าจะกินเลย
มันต้องเก็บไปบ้างแหละ
เก็บมันจะมีพวกแบนเดดหรือเปล่า
มั้ง มาดิครับ อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะอือ
เฮ้ยมันดันซอมบี้ยังไงอะ
ไม่รู้ต้องลอง
เมื่อกี้พี่ลองแล้วแบบ ลั่นลั่น <laughs> โอเคลองจังเลย
อืม
ลองจังเลย
อืม
Look out!
เดี๋ยวพี่ลงไปเล่นในน้ำด้วยดีกว่า
เล่นลูกบอลเล่นลูกบอลเอาเล่นไม่ได้
ตี ตีไม่ได้ เอ้ย
โอ้ย
ระบบดีอยู่
เดี๋ยวเราต้มเลือดก่อนเลือดลดไปครึ่งหนึ่งละ
มีไม้หักว่ะ พี่เช็คของก่อน เผื่อไม้หักอีก
เออกดคลิกขวาแล้วก็กดคลิกซ้ายมันโยนของนะโยนของใส่
ใช่เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คลิกเลยนะ
คลิกขวาใช่ไหมแล้วก็คลิกซ้าย
อ๋อ เออว่ะเราเดินตามแผนที่ดีกว่า <laughs> เราแบบมึนๆยังไงไม่รู้
เดิน เดินไปเรื่อย
<laughs> เราเดินเรื่อยเกินนี่
Bloody hell.
ปลาขวานปลาขวาน
Oh, God.
ปลาอะไรของกูนะ
อุ้ย
Oh, God.
ไอ้คนนี่หว่า
คุยคุยคุย
My wife. My dad. Oh,
อ๋อ
fuck, my own fucking brother.
อ่า
Jesus Christ. What else could I do? Let him kill me?
อ่า
พี่ชิวเกินพี่เดินไปหา
What the
ของกิน
fuck do you want from me? I had no choice!
โอเค
ฉันไม่มีทางเลือกอะ
ใช่เขาฆ่าพ่อตัวเอง
God.
ไม่เป็นไรนะ
ใช้ไป มาแล้ว อย่าลุกขึ้นมา เออ
What else could I do?
เฮ้ยพังประตูแป๊บ
เปิดเพลงเปิดเพลง
I told you to stay away. Why wouldn't you listen to me?
พูดมากปิดประตูแม่งเลย
อืม
ด้วยตัวอะไรอะ
พูดตกใจ ตกใจ ตกใจ
พี่ปลาอะไรของพี่วะ
ตกใจ แม่สาวมาเชเต้
อืม เราเก็บ ID card มา และเก็บตังค์
What's this here?
และเก็บของให้หมดในบ้าน เหมือนโลภอะ
อ๋ออ๋อโอ้ยนี่มันห้องถ่ายทำหนัง <laughs> อุ้ย
เฮ้ย โอเคปลาโดนแล้ว
เออ ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย อืออืออือ ไอ้หวัดดี หวัดดี
นี่
อืมอืม
ห้องถ่ายทำหนังอะไรเนี่ย
อืม หนังอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เปิดไฟ เปิดไฟ
โดนตกใจ
โอเค เราปล้นบ้านนี้หมดแล้วเนาะ ใช้คำว่าปล้น เฮ้ยเจี๊ย
โอ้ย
ตกใจหมด คอหลุดเลย เอ้ย เอาดิ เอาดิ ปลาโดนหัวแม่นจัด
เอาใส่ของเออใส่ได้ละ
เอามีดหาย
พังอะดี
มีดพัง ตอนนี้เราแบบเราเดินแบบป้วนเปี้ยนมากเลยอะ
ฟาร์มอยู่
ไม่หมายถึงพี่หมายถึงพี่
อืมอืม
เออ
That had to hurt.
เออ ส้นตีนพิทักษ์โลก เบเนเฟอร์บอกไว้
เนี่ยนะอือ อือ
ตื้อไม้แตกว่ะ
เอะอะโยนเอะอะโยน
อันนี้คือ เดินตามทางดีกว่า
It's bloody beautiful, isn't it?
ขี้เกียจล็อกแรกแล้วอะ ทำไมดูปลอดภัยจังเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ตีอะไรครับซอมบี้ตีอะไร
โอ้ยเออ ตีผมเนี่ย
ไม้พี่พังพอดีเลย
เอ้ยมีคนขอความช่วยเหลือ
ยังไม่ตายนี่หว่า
เข้ามาแล้วเว้ย
I don't hit like a Sheila.
อุ๊ย
ดูสนุกจังเลย
เออ stamina หมด เออ
พี่ปาค้อนไปไหนวะ
โหโคตรเก่ง
ทำไมพี่ดูชิลจังวะ
<laughs> โอ้ย
ปลาอะไรของกูเนี่ย
Oh, fuck. Fuck. Fuck.
ปัก อะไร
Jesus Christ. If you hadn't come along. You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
เบทางนี้
Maybe you'll find something that'll come in handy.
เขาบอกให้ตามเขาไปเหรอหรือไงไป
ก็ถามว่าเราจะไปกับเขานะ
quest เหลืองก่อนปะ quest เหลืองใกล้สุด
เออได้แล้วเพื่อนเล่นอาจจะเป็น quest เสริมไปกับเขาเนี่ยแหละ
ใช่
There's a table inside you can use to repair your weapons.
เขาบอกว่าใช้เป็น อาวุธได้
Look, take whatever you want.
ขอปล้นหน่อยนะครับ เอ้ยของ
เอาของไปขาย
อุ้ย
เฮ้ยเสียงแล้ว
เสียงอะไรวะ
Bloody hell!
เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
โอ้
นี่ไง
ไม้ อ๋อมันวิ่งมา วิ่งเหรอ
เนี่ย
เอาค้อน
เดี๋ยวพี่ปาใส่มันแต่มันไม่โดนอ่ะงง
พี่ไม่แม่นเลยอ่ะ
ไม่ มันก็ขึ้นให้ปลาแล้วว่า
พี่ไม่แม่นเลยอ่ะ รู้อันนี้มืออาชีพ เฮ้ย
ตายยังวะ เฮ้ยมานอนกองตัวเลยตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมีเตาแก๊สด้วย เดี๋ยวเราไปเล่นอะไรกัน เนาะฝากเกียร์ทางหน่อย
อืม
เฮ้ยออกมาจากตรงนั้นก่อนพี่จะปาใส่ถังแก๊ส เอาเรื่อง
โอ้ยมีด
That's it.
Stamina หมด กินน้ำก่อน มาหงมาแห่อะไรแถวนี้ อ๋อมันให้เข้าไปในนี้เหรอ
โอ้เสียงดังแท้เดี๋ยวนะ จัดของแป๊บ
โอเค พี่ก็ดูของไปหนึ่ง อุ้ยของแตกแล้วนี่หว่า อ๋อที่ปลาใส่เมื่อกี้
เก็บมาเยอะไปไหมครับเนี่ย แม่เราโลภ
พี่ถือค้อนสองอันทำไมวะแป๊บนึงถือมีดกัน
ออกกับ H เพื่อใช้
โอเคจัดของได้ละ
กดเลยครับ กดนะฮะ
กดละกดละ
กดเลยครับ
เออถังแก๊สอีกแล้ววะ
เห็นไหมครับขอคุ้มๆขอคุ้ม
พี่ปลา ไปนึงนึงไปตีพี่หน่อยตีพี่หน่อย <laughs> พี่จะปา ยังไม่คุ้มเท่าไหร่มั้ง ยังไม่คุ้มยังไม่คุ้ม
ๆโอ
เอา
้
ตีธรรมดาก่อนก็ได้
โอ้ ตัวผมมันน่าจะเก่ง มีดอ่ะ
ใช่ เก็บถังแก๊สอีกรอบนึง ไปน้องเปิดประตูให้พี่หน่อย ถังแก๊สหล่นนี่คืออะไร
<laughs> หล่นเข้า cutscene พอดี เฮ้ยเนี่ย
อร่อยเฉย นี่มันบอสในวอซีนี่หว่า cutscene ก็หน้าดำเกิน พี่เตรียมตัวปลาแล้วนะ เอาไม่ปลาเฉย
เอา
โอเค มา
That blew up good.
มันไม่ตายอ่ะ
มันไม่ตายเหรอ
เอาเอาตายเฉย
พี่ใส่ของ เอาตายแล้วเหรอ
ใช่
พี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่ เอาแตกแล้ว แตกแล้ว โอเค ของพี่แตกว่ะ พี่เปลี่ยนของก่อน ถ้าพี่กดหยุดแล้ว
อ๋ออย่าพึ่ง
ของน้องจะหยุดด้วยปะ
หยุดยังไงอ่ะ
สมมติว่าพี่กดเลิกของเนี้ย
ไม่นะไม่
โอเค ตีซ้ำ อยากจะย้ำให้เธอรู้
อ๋อเคลียร์ซอมอ๋อเคลียร์ซอมบี้ปะ
เคลียร์ซอมบี้ อยู่ไหนวะ อยู่ในห้องเปล่า โอเค รอบเรือไม่มี น่าจะอยู่ในห้องอะ นี่นอนทำอะไร
อือ
โอเค อยู่ในห้องแหละ
มาครับ อืม
จะปลาอย่างเดียวเลย
Abso-bloody-lutely.
ตรงนี้เหรอ Travel อ่ะกดตรงนี้เหรอ อ๋อ ฮะ ไม่ทำอะไร
ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยอ่ะ กดอะไรวะ กด B เดี๋ยว เฮ้ย วาร์ปขึ้นมาได้เลยอ่ะ
เอออ่ะเอา เดี๋ยวพี่วางขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
เออพี่
อ๋อนี่ไง
Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way. Watch the road. We'll be there soon.
นี่ safe zone
คือต้องให้ถึงมือพวกเราอ่ะ
อ่าลุงไซมอน
Nice job, mates.
ใน job
We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food. If help don't come soon, we're gonna have to head to town. Meantime, maybe you could see if anybody needs help. We're safe here for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help. Go talk to them and see what you
มีแผนที่ด้วย ก็คือต้อง warp ไปซับ safe zone อื่นได้ใช่ไหม
น่าจะใช่ไม่เคยไปที่อื่นเหมือนกัน
โอเค
เราต้องทำอะไรต่อ อ่า
งั้น part นี้จบไปแค่นี้ก่อนก็ได้นะ ก็เล่นมาไกลอยู่นะ เล่นเป็นชั่วโมงอยู่นะ
ไกลอยู่ไกลอยู่
กด F ก็คือปีนบันไดธรรมดา โอเค ออก กด B ก็คือ warp เอ้า เมื่อกี้ยัง warp ได้อยู่เลย What เวลาขึ้นบันได เวลาลง โดดลงมา <laughs> อุ้ยเจ็บเลย
เอา โอเค
โอเค ไว้อัพของ อัพรถ มีรถให้ใช้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด
Come over here. I've got a job for you.
ใช่
Anything worth anything in here?
น่าจะต้องไป ทำ quest ก่อน
Look, are you hearing me?
ใช่ งั้นคลิปนี้ตัดจบไปก่อนนะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
Come on, bro.
บายบ๊าย บายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Prove yourself useful.
ขอบคุณที่รับชมครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย